ทางด้านกองพลพัฒนาที่สองค่ะได้บริจาคโลหิตในโครงการให้เลือดเดือนแรกของปีโชคดีได้บุญสำหรับเอาไว้เป็นโลหิตสำรองให้กับสภากาชาดไทยค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์กองพลพัฒนาที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์พลตรีสุรยุทธ์รัตนจารุผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สองตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลในการบริจาคโลหิตโครงการให้เลือดเดือนแรกของปีโชคดีได้บุญ เนื่องด้วยกองพลพัฒนาที่สองได้ร่วมกับสภากาชาดไทยจัดกำลังพลของหน่วยร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภาวะขาดแคลนโลหิตสำรองในสถานพยาบาลสภากาชาดไทยสำหรับใช้เป็นโลหิตสำรองแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดในโรงพยาบาลและสำหรับใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุในพื้นที่ เนื่องจากปัจจุบันนั้นปริมาณโลหิตไม่เพียงพอในการรักษาผู้ป่วยทำให้ต้องเลื่อนการรักษาออกไป ทั้งนี้จึงอยากจะขอเชิญชวนผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบริจาคโลหิตยังสถานที่รับบริจาคโลหิตใกล้บ้านท่านค่ะ